โรงเรียนบ้านปะอาว เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน ภายใต้ความร่วมมือของศิษย์เก่า ผู้ปกครอง และผู้นำชุมชน บริหารงานโดย ว่าที่พันตรีนรินทร์ พานคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปะอาว ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาในระดับก่อนประถมศึกษา โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดกิจกรรม นำกระบวนการพัฒนาสมอง บี บี แอล มาใช้ในการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์อย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่โรงเรียนได้นำมาเป็นหลักในการพัฒนานักเรียนจนปรากฏผลดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ผลการพัฒนาการของเด็ก จากการดูแลเอาใจใส่ของครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทำให้นักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา มีพัฒนาการด้านร่างกายอยู่ในระดับดี โดยเด็กมีน้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน สามารถใช้กล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อเล็กได้อย่างคล่องแคล่วสัมพันธ์กัน และเหมาะสมกับวัย มีทักษะในการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า มีสุขภาพแข็งแรง และมีสุขนิสัยการรักษาสุขภาพและอนามัย พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจพบว่าเด็กมีความร่าเริงแจ่มใส มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น รักการออกกำลังกาย ศิลปะ ดนตรี ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มีความมั่นใจในตนเอง และกล้าแสดงออก และแสดงออกทางอารมณ์ได้สอดคล้องกับสถานการณ์ และเหมาะสมกับวัย พัฒนาการด้านสังคมพบว่า เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ สามารถเล่นและทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ มีวินัย มีความรับผิดชอบ และปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกันได้ รู้จักประหยัด รู้จักใช้ และรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม มีมารยาทและปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทยได้เหมาะสม สามารถแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นตามโอกาส พัฒนาการด้านสติปัญญาพบว่า เด็กสามารถใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมกับวัย มีความสามารถในการสังเกต จำแนก และเปรียบเทียบ มีความคิดรวบยอดและแก้ปัญหาได้เหมาะสมกับวัย มีจินตนาการและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีทักษะในเรื่องมิติสัมพันธ์และมีความสนใจใฝ่รู้ ด้านที่สอง การบริหารงานวิชาการ งานวิชาการเป็นหัวใจหรือภารกิจหลักของการบริหารโรงเรียน ตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่มุ่งกระจายอำนาจการบริหารจัดการไปให้ถึงสถานศึกษาให้มากที่สุด เพื่อให้มีอิสระคล่องตัว สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนจึงได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยเฉพาะหลักสูตรปฐมวัย ให้สอดคล้องกับปรัชญา หลักการและเป้าหมายของการศึกษาปฐมวัย รวมทั้งเหมาะสมกับเด็กและท้องถิ่น มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร พร้อมทั้งนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตร จนได้หลักสูตรการศึกษาระดับปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้นำมาจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่ตอบสนองความสนใจและความเหมาะสมกับวัยของเด็ก สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมกระตุ้นพัฒนาการทางสมอง ตอบสนองความสนใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคล และความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยบูรณาการผ่านการเล่น และเด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ทั้งจากการสังเกต สำรวจ ค้นคว้า ทดลอง และแก้ปัญหาด้วยตนเอง พร้อมทั้งได้นำแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ ในการจัดประสบการณ์ และพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กโดยใช้กระบวนการวิจัย รวมทั้งมีการประเมินพัฒนาการของเด็กเป็นรายบุคคล ครบทุกด้านโดยใช้วิธีการที่หลากหลายและประเมินตามสภาพจริง ในด้านการจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดและใช้แหล่งการเรียนรู้และสื่อภายนอกห้องเรียน มีความหลากหลายและคุ้มค่า มีการจัดการใช้พื้นที่และมุมประสบการณ์ที่เหมาะสมกับสภาพห้องเรียน ตอบสนองความสนใจ ความต้องการของเด็กเป็นรายบุคคล มีการจัดบรรยากาศที่อบอุ่น เป็นกันเอง ส่งผลให้เด็กรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียน และใช้กลยุทธ์ในการสร้างบรรยากาศให้เกิดการยอมรับนับถือและเคารพซึ่งกันและกัน ระหว่างครูกับครู ครูกับเด็ก และเด็กกับเด็ก มีการจัดกิจกรรมสร้างเสริมวินัยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมสร้างเสริมวินัยและรู้จักรับผิดชอบต่อส่วนรวมให้แก่เด็ก กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และวันสำคัญทางศาสนา รวมทั้งเทศกาลและประเพณีท้องถิ่น รวมถึงกิจกรรมสร้างเสริมลักษณะนิสัยสนใจใฝ่รู้ ด้านที่ สาม การบริหารจัดการ โรงเรียนได้มีการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามแผนอย่างเป็นระบบและเกิดประสิทธิภาพ มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการรายงานผลการพัฒนาคุณภาพ ให้ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดระบบงานสารบรรณ การบริหารงานด้านพัสดุ ครุภัณฑ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกประจำอาคาร รอบบริเวณอยู่ในสภาพดี ปลอดภัย และมีปริมาณเพียงพอ ระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี ปลอดภัย และมีระบบป้องกันอันตราย การให้บริการอาหารและน้ำดื่ม จัดได้ถูกสุขลักษณะ ถูกหลักโภชนาการ และเพียงพอกับจำนวนเด็ก มีการตรวจและส่งเสริมสุขภาพทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นที่เหมาะสม มีการดูแลรักษาความปลอดภัยและช่วยเหลือเด็กในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสมกับความต้องการของเด็กเป็นรายบุคคล ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนได้ให้บริการแก่ผู้ปกครองและชุมชน ให้บริการความรู้เกี่ยวกับการอบรมเลี้ยงดูเด็กแก่ผู้ปกครองและชุมชน มีการแนะแนวให้ความรู้ การบริการให้ยืมหนังสือ สื่อการเรียนรู้หรือของเล่นนำไปใช้กับเด็กที่บ้านตามโอกาส และเป็นแหล่งบริการทางวิชาการ และเผยแพร่ข่าวสารแก่ผู้ปกครองและชุมชน โดยได้สร้างความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ผ่านการประชุมร่วมกัน ระหว่างครู ผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษาและส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารบุคลากร ภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ และความเป็นผู้นำ มีความรู้ความสามารถในงานวิชาการ และการบริหารจัดการ มีความเป็นประชาธิปไตย และยึดหลักบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา จนได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น และผู้บริหารรักการอ่านยอดเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และรางวัลเหรียญทองวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการบริหารสถานศึกษา เทคนิคบริหารจัดการปะอาวโมเดล ระดับเขตพื้นที่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของสถานศึกษายอดเยี่ยม รางวัลโอเบกอวอร์ด ด้านนวัตกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบสอง จังหวัดชัยภูมิ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในด้านการปฏิบัติหน้าที่พัฒนาการศึกษา ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต และทำคุณประโยชน์พัฒนางานโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่ง ครูและบุคลากรอื่นๆ มีคุณลักษณะที่เหมาะสม มีความรู้ความเข้าใจหลักสูตร และจิตวิทยาพัฒนาการของเด็ก มีการแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ๆ รับฟังความคิดเห็น ใจกว้าง และยอมรับการเปลี่ยนแปลง มีความสามารถในการจัดชั้นเรียน และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อเด็ก และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน และรับผิดชอบในหน้าที่ มีคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก และได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดีของครุสภา รางวัลครูผู้สอนดีเด่นเป็นต้น ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของชุมชน โรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครู และทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านปะอาว ที่มีเป้าหมายให้เด็กปฐมวัยมีคุณภาพในทุกด้าน เพื่อการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต และเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศต่อไป